มื้อนี้วันหยุดจ้ะพี่น้อง คุณย่าอยากกินแกงคั่วสับปะรด ภาษาอีสานเรียกว่าบักนัด ภาษาไทยเรียกว่าสับปะรด พายแอปเปิ้ลมาสั่น เนื้อหมูพี่น้อง กะทิ มะกรูดกับพริก อันนี้ ใส่พริกแกงสำเร็จเด้อพี่น้อง พริกแกงเผ็ดเด้อ เดี๋ยวเรามาทำการหั่นหมูปอกสับปะรดกันเลยจ้า หั่นหมูนะจ๊ะ เจ๊อ๋อยมักอยู่เด้ผู้ใดอยากกินหยังบอก แล้วถ้ามีวัตถุดิบเจ๊อ๋อยก็จะรีบทำให้ แต่สิให้เฮามาคิดเองว่ามื้อนี้สิกินหยังน้อ อิหยังน้อนี่ โอ้ย เจ๊อ๋อยก็สิบ่พ้นตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำบักถั่ว วนแต่ตำนั่นแหละ อันนี้ทำให้ดูนะ หั่นหมูนะจ๊ะ วันนี้เราใช้หมูประมาณครึ่งกิโลได้ แต่จะไม่ทำไม่เยอะ กะว่ากินถ้วยเดียว สองถ้วยก็พอ วันว่างพี่น้อง ว่างก็ทำไป หาอย่างเฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เดี๋ยวจะมาปอกบักนัดให้ดูอีกนะ มะนัดล่ะค่ะ มะนัดเลือกเอาที่มันหวานหวานฉ่ำๆ ไม่งั้นมันจะเปรี้ยวมากเลยนะ
ออกออกมาเลย มันสูงแห้งบ่ โอ้ยนะ
ต้อง ต้องส้มจักหน่อยละย่า
เออ
ถ้าหวานไปแล้วมันก็จะไม่แซ่บ ต้องหวานผสมกับไม่
ใส่โหระพานำบ่
ไม่ ไม่ ไม่ใส่
ฮะ
ไม่ใส่
เออ
เราจะทำแกงคั่วหมูใส่บักนัด คั่ว
สิพากันไปหยังก่อน
เห็นไหมเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ปากบักนัด สวยไหม แต่สิมีร่องรอยเนี่ยล่ะ เราก็จะ ปึ๊ดปัด ปึ๊ดปัด <coughs> บอกก่อนนะวันนี้วันหยุดท่านอาจจะได้ยินเสียงนั่นเสียงนี่เด้อ เพราะว่า เจ๊อ๋อย อยู่ในชุมชน คนเยอะ นี่ได้แล้ว เราก็จะ ทำเป็นต่อนน้อยๆ เห็นไหม นี่เนี่ย เห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวจะซิมบักนัดอยู่ แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะเอาน้ำตาลใส่เยอะใส่น้อย ย่า มีเสียงย่าด้วยย่าบอกกะปิ แม่นจากแกงไทยต้องใส่กะปิ แกงลาวต้องใส่ปลาร้า นี่ ดูบักนัดตาแซบตาแซบตะหวานตะหวาน เจ๊อ๋อยจะชิมว่ามันหวานขนาดไหน อืม หวานตอนเปรี้ยวเด้อ เปรี้ยวอยู่ เสร็จแล้ว อันนี้ใบมะกรูดเราก็ฉีก ล่อใส่พริกแกง บักพริกก็หั่นนะคะ หั่นบักพริกไว้โรยนะคะ โรยหน้า อุ๊ยยะ บักพริกเป็นตะเพ็ดให้ วันนี้มีความพร้อมมากเลยในการทำก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง นี่นะคะพริกแกง บักนัด กะทิ หมู ใบมะกรูด เครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะเลย กะปิ ถ้าเป็นอาหารไทยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเป็นกะปิ อันนี้น้ำตาลปึก ผงเอลซ่า น้ำปลาดี เรามาเริ่มกันเลยจ้า เปิดแก๊สแล้วจ้ะ เปิดแก๊สแล้ว ก็ต้องใช้ไฟแรงเท่าไหร่นะ เราก็จะเอากะทิลงไป วันนี้เราเราใส่กะทิ สำเร็จรูป พริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ คั่วให้หอมพี่น้อง คั่วให้หอมเลย แต่ออกตัวก่อนนะ อาจจะไม่ข้นเท่าไหร่ เพราะคุณย่าไม่ค่อยชอบข้น เพราะเป็นคนอีสานแท้ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทย ถ้าเป็นป้ากุ้ง ป้ากุ้งจะข้นมาก เขียวเหรอพี่น้อง ขั้นตอนนี้ใจเย็นนะ กะทิได้ที่แล้ว เอาใบมะกรูดลงไป ผัดหมูต่อเลย ความฝันเจ๊อ๋อยเลยเด้นี่ อยู่บ้านได้กับข้าวมอมอแม่แม่แต่ขอร้อง ลูกก็บ่มักกินฝีมือแม่เฮ็ดดอก แต่ช่วงนี้คุณย่าอยากกิน คุณย่าเลยบอก แต่ปกติก็มีแต่ทำเองกินเองนักเลงพอรีวิวเองหมดเลยพี่น้อง ไม่มีใครอยากกินฝีมือเจ๊อ๋อยสักเท่าไหร่เลย เศร้าใจ ผัดให้หอม หมูสิได้เปื่อยน้ำแหละ สีสันน่ากิน แต่ปานนั้นลูกก็บ่กินไหนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตนแล้วเนาะ คั่วให้หอม เอากะทิที่เหลือลงไป ทำให้หมูนุ่ม เดือดละ ดู เราก็จะเอาพระเอกลงไปคือบักนัด มันนัดลงไปแล้วนะคะ
เป็นเรื่องเป็นราวในการ
มีเสียงซ่อนนะพี่น้อง เห็นบ่ เราก็ปล่อยให้บักนัดมันออกรส มันจะมีรสหวานซ่อนเปรี้ยวใช่ไหม ถึงขั้นตอนปรุงแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันอีกที อันนี้คือกะปิ น้ำตาลปึก น้ำปลาดี ตัดรสพี่น้อง แต่ไม่ต้องใส่เยอะเด้อ เพราะว่ากะปิก็เค็มแล้ว พริกแกงก็มีเกลือแล้ว บี้บี้ทิ้งไว้จักสิบห้านาทีให้น้ำบักนัดมันออก เดี๋ยวเรามาใส่มะพริก เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จละ เรียบร้อย หน้าตาดีเหมือนคนทำไหม เลิศ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดเตา เราก็จะตักเสิร์ฟ คนแรกเป็นหน่วยกล้าตายของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่นั่นคือทวด เจ๊อ๋อยก็สิตักไปให้ทวด ทวดอันเป็นที่รักยิ่ง ไปเอาไปเสิร์ฟกันเลย ของทวด อันนี้ในส่วนของปู่กับย่า ไปเอาไปส่งทวดกัน เสร็จละ ไปไปส่งทวดกัน บ้านเจ๊อ๋อยห่างจากบ้านทวดประมาณห้าเมตรเนี่ยแหละพี่น้อง ดู อันนี้แสง แสงธรรมชาติมากเลยนะ เอ้า ทวดหลับ โอ้ย นี่ไง ทวดนอนหลับอยู่ในบ้าน เฮ้ย เสียใจ รอทวดตื่นก่อนนะ แล้วค่อยมากินนะ นี่ไง เราก็มาให้ย่านาง แกงคั่วหมูสับปะรด น่ากินไหม ทวดก็หลับ มื้อนี้เห็นแดดแล้วพี่น้อง หลังจากสามมื้อบ่เห็นแดด ไปย่างตามหาผ้าห่มกับข้าวปั้น จักไปไส
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never